สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกับช่างคิดกุมภาวาปีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ช่างคิด ไปเอาล้อยางรถไถมาให้
โอ้เปลี่ยนให้ลูกค้าตัวครับ
ลูกค้า
นี่ว่าขั้นคนจองแล้วนี่ ล้อ อันนี้ล้อเดิมๆครับนี่ล้อสิใส่มันไหม
เออโอ้ ได้กินเลย
คิดไหมวะจี
ได้กินไหมแล้วจ้ะ
อันนี้8.25ครับยางตัวนี้ขอบ16ใส่กระทะพร้อมยางในพร้อม
โอ้ งาม
ขอบ อันนี้ก็
พุ่นน่ะดอกยางโกโดเกเดอยู่
ยางแท้ เพิ่นไก่คานน้ำมันล่ะครับเนี่ยจึงไปหามาให้เพิ่น
อืม อืม
ใครสนใจก็โทรมาบอกด้วยครับนี่
อืม
โทรมาหาเนี่ยอยากได้ยางรุ่นนี่หายากเด้
<coughs> เออ
บ่ใครครับ
เจ้าขายน้ำเจ้าเป็นตัวแทนขายน้ำวะเต้
ครับพ่อหากันได้อยู่
อืม
แต่ว่ามันรับเอาอยู่บ้าน
อ่า อันนี้เป็นยางเดิมๆมากับอันโค้งเกียร์
ครับ นี่ยางเดิมเนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้ว
อืมโอ้ย
นี่คันถ้าบ่เปลี่ยนให้มันก็โอ้ยมันก็อยากอายเนาะ
อืม
นี่ยางเบิดแล้วนี่
อืม
ยางเบิดแล้ว
อืม
คือว่ามันเบิดยางเบิดสภาพแล้ว
หมดสภาพ
แต่ที่เขาไปส่งสิโอ้ยมันอยากอายไปส่งเพิ่น
ละอายน้ำทรงลูกค้าเนาะเอาดีๆแจ๋วๆไปโลด
อยากอายน้ำส่ง ครับพอดีก็คือ บ่ผ่านนะครับ นี่ก็
โอ้ยสะอ่อนยาง
สภาพโอเคเลยครับนี่ดีทุกอย่าง
อืม งาม
ไม่แกะกล่อง
อืม
ยางขาดยางรอดดอกวันยางแท้วันนี้
โอ้แจ๋วๆเลยผู้ใดได้ขั้นนี้เนาะ
นี่ ไม่มีหมองตีเลย
อืม
ยาง
ขอบ
ขอบ 16
หอบ 16
แต่ว่ายางนี่ 8.25
อืม
ครับ ดีครับนี่คุ้มซื้อลักษณะนี่
เฮ็ดอัน งานหลากตอนแล้วก็สิงามคักเนาะ
โม่งามก็สิสูงจนเทินว่ะ
เออซื้อโทเลอร์ได้ล่ะข่อยว่า บัดนี้ยางนาเจ้าสิใส่ขอบเท่าใดก็ว่า
นั่น อันนี้ขอบ14
อ๋อจ้ะอันนี้แม่นยังค่ะจ้ะเนี่ย
อ๋อนี่ดุมขอต้อมันนี่ไอ้ขอต้อมันนี่ครับ
โอ้
ขอต้อมันแล้วก็มาต้อนี่
อืม
ต้อสินี่
อันนี้ก็ของใหม่เนาะ
ของไม้กัน
บ่ได้ไปหาเอาอัน
ครับ
ของอันมือสองมา
สนใจกับโทรมาหาเลยครับนี่
อืม
ยางใส่นี่ที่หายากอยู่
อ๋อ
ครับ นี่
อืม
ยางใส่นี่หายาก
มักน้ำอยู่
ส่วนมากจะมีแต่ยางนี่ไร
อืมมันน้อยปวดเนาะ
น้อย
โอ้งานหลากนี่แจ๋วงามเลยเนาะ
เว้ย
บึกบึนคัก
ครับแล้วครับ
<coughs> เป็นไงพี่น้องสนใจก็ สอบถามรายละเอียดมาจ้า
สอบถามมาเด้อเรื่องยาง
อาจจะมีคนอยากเปลี่ยนอย่างมาเต้ ได้คุยกับช่างนี่ล่ะราคาเนาะ
ครับ
แต่ว่ามารับเอาอยู่บ้านติช่าง
มารับเอาแม่น
โอ้ เดี๋ยวเฮาก็สิมาอัปเดตเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อัปเดตเรื่อยๆให้ทุกคนได้ชมกันเนาะว่าคันนี้สิออกมางามขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมเนาะค่ะเนาะก็บ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างจ้ะ <laughs> คันนี้ก็ของลูกค้าทั้งภูเขียวชัยภูมิค่ะจ้ะ